สวัสดีค่ะ วัยรุ่นพลังแบตนะคะอ่าตอนนี้นะคะก็อยู่หลังบ้านของเราแล้วนะคะ เราอยู่ที่โอโมดา JAECOO นะคะ สาขารังสิตนะคะ พบกับพี่นะคะ พี่ชื่อมิลินนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่นี่นะคะ ก็วันนี้นะมาดูหลังบ้านเราว่าลูกค้าที่รอรถนะคะ รอรถ ส่งมอบรถนะ ก็จะมีรุ่นนี้นะคะกำลังแต่งให้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือ JAECOO ห้านะคะ ที่จองคิวกันมาอย่างล้นหลามนะคะ ตอนนี้ทยอยส่งมอบกันแล้วนะ แล้วก็ใครที่จองเข้ามาใหม่นะคะ ก็รอรถไม่ค่อยไม่ได้ไม่นานแล้วนะ อ่า ตัวนี้นะคะ สีขาวนะคะ รุ่นแม็กนะคะ สังเกตดูง่ายๆ นี่มีกล้องหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็รุ่นนี้เลย รุ่นนี้ รุ่นที่เอาใจวัยรุ่นพลังแบตนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้คือ Long Range นะคะ Long Range Pro นะคะ เป็น เจ หก นั่นเองสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็ยอดจองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็รอรถตอนนี้ก็รอเริ่มรอไม่นานแล้ว อดทนรออีกนิดนึงนะคะ ก็ได้ขับรถกันแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาว เออสีดำนะคะ โทษที รุ่นนี้จะมีสีดำ ตอนนี้เราเรารอที่จะเอ่อ พี ดี ไอ นะคะ แล้วก็ทยอยส่งมอบให้กับลูกค้าที่จองเข้ามานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาโคดี้นั่นเองนะคะ ภายในก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัวนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเพราะมันเป็นเทานมนะคะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นรุ่นแม็กเหมือนกันนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นของใครก็ยังยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเราเตรียมส่งมอบแล้วนะคะ ตัวนี้อีกนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเทานมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เลยเทานมวันนี้ที่ว่าเตรียมรถนะคะ ก็จะมีอยู่สองคัน
ไปไป